ต่างประเทศสิงคโปร์มาเลเซียไต้หวันเป็นจำนวนมากนะครับ ทราบว่าเกือบร้อยท่านทีเดียว นะครับ มีท่านบดินทร์เปลี่ยนวงเป็นต้นเนี่ยครับ นะครับมีคุณวิวัฒน์ กาญจนนันทิวัฒน์ มีคุณซันฮอนเมงมีคุณเฮาทินทุ่ง คุณเจิงหว่องคุณหลี่กุนว้าคุณเจิงซ่อนเซาคุณจางยี่เย่า นะครับคุณหล่อฝาง คุณนิธิดลยอดยุติธรรม นะครับ แล้ววันนี้ ท่านนายกสมาคมธุรกิจ การท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ คุณเอกสุภมิตรกิจจาพิพัฒน์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสิริปนาวิลล่ารีสอร์ทแอนด์สปาเชียงใหม่ พร้อมกับศรีพัญญาคุณวิภาพรกิจจาพิพัฒน์ ก็เดินทางมานะครับ อีกท่านหนึ่งครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นบุญญาลาภเป็นบุญญาฤทธิ์เดินทางมาเพื่ออธิษฐานจิต ท่านวีรพงษ์ฤทธิรอดนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เรียนต้อนรับท่านวีรพงษ์กับท่านเสวกรนะครับด้วยความยินดีอย่างยิ่ง นอกจากนี้ท่านอารีพันจันทร์ครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็เดินทางมาถึงแต่ตอนเย็นแล้วเรียนเรียนต้อนรับท่านผู้อำนวยการอารีพันจันทร์ ถามท่านว่าเมื่อไหร่เกษียณท่านบอกว่าอีกปีสองปีบอกโอ้นึกว่าอยู่อีกสิบปี <laughs> นะครับ สนองงานการคณะสงฆ์และการพุทธศาสนาของจังหวัดเชียงใหม่ได้อย่างอลังการขออนุโมทนานะครับ มีหลายท่านซึ่งผมยังไม่ประกาศนะครับ รวมความว่าวันนี้ เดี๋ยวจะได้ประกาศมงคลนามเรียนเชิญเราท่านทั้งหลายน้อมจิตอธิษฐานใจ ญาติโยมท่านใดที่นั่งอยู่ในพิธี ในขณะที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดก็ดีผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับอย่างเช่นท่านรองราชเลขานุการในพระองค์ ไปจุด เทียนต่างๆนี่ครับ เราท่านทั้งหลายประนมมือน้อมจิตอธิษฐานไป อธิษฐานไม่ต้องเป็นกวีอย่างที่กระผมพลตรีนเรศจิตลักษณ์ได้กล่าวอยู่บ่อยๆไม่ต้องเป็นกวีก็ได้ นะครับ ภาษากวีนั้นเป็นภาษาที่ ทำให้เป็นมีความรู้สึกว่ามันเป็นภาษาไพเราะสนอหู อย่างเช่นอธิษฐานผ่านกวีว่า ข้าพเจ้าขอเดชะพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ ให้ข้าพเจ้าประสบสุขสิริศักดิ์มีหลักฐาน ขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพาลให้ข้าพเจ้าชื่นบานผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโรคให้ข้าพเจ้ามีโชคสืบชนจนเกินไข ขอเดชะพระไตรรัตน์ดังฉัตรชัยให้ข้าพเจ้าเจริญไกลทวีสุขทุกประการเถิดอย่างนี้ก็ได้ หรือจะอธิษฐานตามที่ท่านปรารถนาอธิษฐานอย่างไรขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายโรคใดที่เกิดขึ้นแล้วขอให้หายไปหมดไปสิ้นไป โรคอะไรที่ยังไม่เกิดขออย่าได้เกิดอย่างนี้เป็นต้น แน่นอนที่สุดผู้ที่มีอายุตั้งแต่หกสิบขึ้นไปหรือห้าสิบขึ้นไป ไม่มีใครไม่อธิษฐานให้สุขภาพดี นะครับเราปรารถนากัน นะครับเกษียณแล้วนี่ไม่ต้องการยศแล้ว ไม่ต้องการตำแหน่งแล้ว บางทีเงินนี่ก็ไม่ต้องการแล้วถ้ารับราชการมีเงินบำนาญพอแล้ว แต่สิ่งที่ต้องการก็คือธาตุขันธ์สังขารขออย่าให้มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนเป็นใช้ได้ ท่านทั้งหลายครับวันนี้กอบด้วยเวลานาทีอันบังควรเป็นมหามงคลยิ่งแล้ว ขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงสติให้มั่นเรียนเชิญทุกท่านเข้าพิธีด้วยความเคารพด้วยความสงบโดยพร้อมเพรียงกันณบัดนี้ ขอรับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับท่านนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวร ได้เป็นประธานอธิษฐานจิตจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยเพื่อเป็นสัพพสิริมงคลสืบไปณบัดนี้ขอเรียนเชิญณโอกาสนี้ครับ ขอเราท่านทั้งหลายประนมมือนะครับ นัตถิติวจนางนามะมาอโหสิภวาภเว ความอดอยากยากจนข้นแค้นจิต ตลอดชีวิตอย่าประสบอย่าพบเห็น อีกคำว่าไม่มีที่ลำเค็ญความร่มเย็นอย่าได้ขาดทุกชาติไปเทิน ขอให้ข้าพเจ้าไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร ถ้าข้าพเจ้าเดินทางไปที่ใดที่ใดขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุอุบัติภัยอย่าได้มาแผ่วพาน ขอให้มีลูกให้มีหลานว่านอนสอนฟังขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวสมหวังในที่ทุกสถานตลอดกาลทุกเมื่อเทิน ครับเรียนสวดมนต์ตันนะครับ ท่านใดยังไม่เห็นก็ชมในภาพในจอภาพครับ วันนี้จัดอย่างอลังการ สมกับ เมตตาร่มบารมีของเสด็จปู่ท้าวเวสสุวรรณศักดิ์สิทธิ์หรือยักษ์ดอยคำล้ำเลิศท่านดูบายสีครับเป็นบายสียักษ์ บูชายักษ์บายสีต้องยิ่งใหญ่ แล้วก็ต้องใหญ่ยิ่ง แม้แต่กระทั่งขันตั้ง ก็เป็นขันตั้งยักษ์ ขันตั้งใหญ่ร้อยแปดเป็นมิ่งมงคล เป็นมหามงคลเป็นสิริมงคลและเป็นชัยมงคลโดยแท้จริงครับ ต่อไปจุดเทียนมงคลขวาซ้ายก่อนนะครับขวาของเสด็จปู่ซ้ายของเสด็จปู่นะครับเพราะ แล้วก็ให้น้อมนำมาในพิธีเทวาภิเษกนี้เท่านั้นนะครับ กระทำเป็นการเฉพาะ ลำดับต่อไปเรียนเชิญป้าอ้วนดอยคำครับคุณป้าศิวนัทราชตดำรงรักอธิษฐานจิตจุดเทียนพุทธวิปัสสีครับ ซึ่งประดิษฐานอยู่หลัง เทียนชัยมงคลนะครับ เป็นเทียนพุทธวิปัสสี ป้าอ้วนดอยคำนางวิสาขาแห่งล้านนา ป้าไม่เคยมีมือเปล่าเข้ามาในวัด ปฏิบัติธรรมรักษาศีลปฏิบัติธรรมอยู่สม่ำเสมอนะครับ เดินทางมา เพื่อกราบไหว้บูชาเสด็จปู่ท้าวเวสสุวรรณ นะครับ หากเป็นดิน ท่านรองราชเลขา คือดินพระพุทธพิสุทธิ์ล้ำ นี่ท่านจุดเทียนบูชาธาตุดิน ธาตุน้ำ หากเปรียบเป็นน้ำ ท่านเหมือนสายน้ำปิงที่ยิ่งใหญ่ปนา พัดร่มเย็นเป็นร่มใจ และบูชาไฟสุดท้ายหากเปรียบเป็นไฟคือไฟฝันส่องปัญญา ท่านถาปนาจิตดอยคำขออนุโมทนา ขอบพระคุณท่านรองราชเลขานุการในพระองค์ด้วยความเคารพนะครับ ใหม่ จุดทุติยมหามงคลนะครับ เล่มที่สอง ครับเล่มที่สามครับเรียนเชิญ ท่านพลเลยนะครับเชิญครับ เรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียครับ ท่านกรินพงศ์ครับ ถ้าพูดกันตรงๆก็คือว่าตำแหน่งเลขานุการเจ้าคณะใหญ่หนเหนือนี่อันดับที่หนึ่งเนี่ยรูปที่หนึ่ง ถ้าไม่มีบุญญาไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถโดยแท้จริงแล้วเป็นไม่ได้นะครับ ดังนั้นตำแหน่งเลขานุการเจ้าคณะใหญ่หนเหนือ มีเมตตาบัญชาให้ท่านเจ้าคุณพญานาควชิรวงศ์ได้สนองงานในเจ้าพระคุณ ถือว่าเป็นบุญพิเศษที่พระเดชพระคุณได้ปฏิบัติบำเพ็ญมา สมกับที่ท่านกล่าวว่าหมื่นคนกำหนดหรือจะจดบันทึกหมื่นคนกำหนดหรือหรือจะสู้จดบันทึกฟ้านะครับ นะครับหมื่นคนกำหนด นะครับคนจะเป็นหมื่นกำหนดอย่างไรก็ตามแต่ แต่ถ้าฟ้าบันทึกไว้เนี่ยอะไรก็ต้านไม่อยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้บุญบุญมาฟ้าส่ง นะครับยามบุญมา ยามบุญมายามฟ้าส่ง ก็จะมีแต่ความมั่นคงมีแต่ความสุขมีแต่สงฆ์คณะศิษย์คณะศรัทธา ที่มาเฝ้าถวายความเคารพน้อมถวายการต้อนรับเจ้าพระคุณสมเด็จด้วยความเคารพอย่างยิ่งเทิดทูนบูชาร่มบารมีเป็นที่ปรากฏนะครับในวันนั้น และการต่อมาวัดพระธาตุดอยคำนะครับ โดยหลวงพ่อพระครูสุนทรเจติยารักษ์ และปฏิบัติงานสืบตาแผ่เมตตาให้สาธุชนบนความดี ทั้งป้าอ้วนดอยคำนำกุศลท่านสร้างมงคลปกปักบุญศักดิ์ศรี ป้าอ้วนดอยคำนำทำดีบุญทวีวัฒนาผาเทินเรียนเชิญทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยดังๆพร้อมกันและสมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะครับ อธิษฐานจิตจุดเทียนทั้งห้าเล่ม บูชาขันธ์ห้าโกธา จากนี้กราบไหว้สาอาราธนาครูบาเจ้ากฤษดาประกาศองค์การ เพื่อความเป็นสัพพสิริมงคลณบัดนี้
โย โสสมเด็จเลยผู้เป็นเจ้าตนเป็นถิ่นเก่าโลกลืนจาโสภะคะวา อันว่าพระตนนั้น ได้เป็นอรหันตา หัวแจ้งเจตยา ยันธรรมสตาวะโหตนเป็นนายนำหมู่ใหญ่ยังโก นำสตังลายได้ถึงฟังกำนาพานิพพานเจ้า นำสตังลายพ้นจากสมุทรสาครยาวยันกว้างเพียบเตียม เหมือน ดังเฮือนสะเปาคำเล่มกว้าง อันอยู่ในตาตั้งสากรหือสา ตั้ง ลายได้ขี่จรสู่ฟากฟ้า ได้สู่กำนา พ้น จากสงสารได้ถึงนิพพานนั้นเป็นสุขยิ่ง นำสาตั้งหลายพ้นจากทุกขดิถีกิเลสปัญหาลอยตัดบ่เศษสลอก็เพื่อว่าบารมีแห่งเจ้านั้นนา ได้สร้างสมมาหากหมื่นมากสีอสงไขยปลายแสนมหากาเป็นทลาพาก็มาหอมหับหยับไว้ แต่จากเก่าเดิม มา จนได้ทลพญาสาปัญญูตัญญานังเต้นแก้วผ้าแป้แล้วฟูงมุมาลา พระก็มาเทศนาโพดปัญจวัคคีย์ตั้งหาบ่เมินเนินจ้า ได้ถึงอรหันตา ครบรัตนสามสิ่ง ครบถ้วนยิ่ง โนบัวลำมวล รัตนังอันว่าแก้วตั้งสามดีนาดี เลยล้ำเลิศกว่าแก้วตั้งหลายในสากลโลกถึงว่ามีแก้วแก้มฝนแสนหา ยังบ่มีกาเต่าแก้วสามดวงแก้วตั้งหลายตั้งปวง กันเอามาเป็นแหวนต่อทางก็ยังหู บางแหล่ง ไป ใน ถึงว่ามีแก้วเนรันตีกันใจ อันใส จันจาดก็ยังบ่สู้สา เต้าได้นา ถึงว่ามีแก้วประภาจมจืนลับลูกตื่นได้กินนะยังบ่เต้าละสินธรรมพระเจ้า ถึงว่ามีแก้ววิตุลแก้วเก่าแก้วก็โกดสีแดง เพชรเม็ดสีแสงว่าวาบเลื่อมมามาพิงดี วันหน้าปุ่งผิวพรรณมาเหมือนดังคำตันมาวิเศษอันเป็นเครื่องติดเตไปบน ก็งามแต่แห่งห้องเมืองคนกันว่าดับจิตตน เอาตัวไปบ่ได้สั่ง สิ่งแล บ่ได้เป็นที่จังตีปึงบ่ได้เป็นเกินเป็นหาวขายขึ้นจานฟ้า ตับติตั้งงาม ถึงว่ามีแก้วตั้งสามนี่นาดียิ่งโยดกว่าแก้วมณีโจ จักรวาติลาจา โย สันนิสินโนวาลามโพธิโมเลมาลังสาเสนังมหันติงวิจโยสัมโพธิมากันจริง ว่านันตัญญาโนโยโลกุตโม ตัง ปนามามิปุทังตัง ปนามามิธัมมังตังปนามามิสังฆัง สาธุ สาธุองค์กาสา ข้าแด่พระแก้วเจ้า ตั้งหาภาการอันทนงกุญญาณที่คุณนา อันวิเศษเหตุว่าจะในวัน นี้ ก็มาจูจอดรอถึงตั้งวันการที่แปดเมษาพุทธศักราชนาล่วงแล้วสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตัว พลัมเป็นเดือนเจ็ดเหนือ ขึ้นสิบเอ็ดค่ำก็มาจูจอดรอถึงตึงยังสมณะศรัทธาหนภายนอกและภายใน หนภายในไม่มีตั้นเจ้าสาธุเจ้าพระครูสุนทรเจติยลักษณ์พร้อมตึงอันเตวสิภิกขุเจ้า จูตนตนและนาหนไปนอกไม่มีคุณโยมศิวนัทราชตะดำลงลัดป่าอ้วนดอยขามพร้อมตึงกันกันนาศรัทธาตั้งหลาย แล ได้มีใจศรัทธาใส ศรัทธาบราเสียยังเหตุอเดชประเพณีที่อาจารย์ยาสาปุริสะตั้งหลายได้ปั๊มเป่งสืบกันมาตั้งแต่บหุกาล เมื่อก่อนแล ได้ปากันสนองคงควาย ตกแต่งแปลงน้อมนำมายังมาทุบผาลาจาดวงดอกข้าวตอกดอกไม้ลำเตียนมาสะเทียนไว้ วางเวียนไว้เหนือคัน ได้แบ่งปันเป็นห้าโกธาปฐมวิภาคตนหัวตีจะขอถวายสุมายังพระมุนีตนฟังสาดกับตังพระโบธพระบาทพระสรีลาธาตุและเจดีย์ตั้งไม้สลีมหาโพธิ์จุตนตนนาส่วนทุติยภาคอันทวนสองปองอัฐปันนาแต่เก้า ว่าจะขอสบายสุมา ยังพระสัจธรรมเจ้าว่าได้แปดหมื่นสี่พันขันธ์และภานาวาโลกุตละธรรมเจ้าเก้าภาการสิบกับตังพาปริยธรรมโอฬารเลิศแล้ว เป็นพระติดแก้วสองมังคันต่างส่วนตติยวาลอันทวนสามงามบ่เศร้าอาทาปันนาตั้งไว้สุมา ยังพระอริยสังฆเจ้าหมายมีพระอัญญาโกฏัญญาเถรเจ้าเป็นเก้า ทลาต่อเต้าถึงอริยสาวกเจ้า จูตนตนจูองค์องค์และถึงพระสมาธิสังฆเจ้าเป็น ปริโยสารดังจตุทานทวนสีงามล้นปี บ่อาจสังขยา เพื่อจะมาขอสุมายังพระสมาธิกรรมฐาน และภวิปัสสนาญาณกรรมฐานสี่สิบดวงอันว่าเป็นเหตุ สาตั้งหลายได้ถึงโสดาสกิทากาอนาคารหันตา อรหันติปารมีญาณจูจอถึงฟังกำนา และส่วนปัญจานทวนหา จะขอสุมายัง ยัง คุณพระปิตามารดาคุณครูบาอาจารย์ตนสวกวาด อันหมายมีพระมหากัสสปะเถรเจ้าเป็นเก้า เป็นพระทานและครูบาอาจารย์เจ้าตนได้ ได้สั่งสอนยังพระสมาธิกรรมฐาน และภวิปัสสนาญาณกรรมฐานตั้งมวลตนได้ ได้สั่งสอนยังอักขระพยัญชนะที่ขลัสสะบทบาทบาลี นำธรรมคำสอนตั้งหลายอันว่าเป็นเหตุข้าเจ้าตั้งมวลได้ถึงฟังกำนา ปน จากสงสารได้ถึงพระนิพพานเป็นที่แล้วแลนา งาล้น อันว่าข้าเจ้าตั้งหลายจุตนจุองค์จุผู้จุคน ได้มีใจ สลังปังปาดลาสา ได้พมาต่อพระแก้วเจ้าตั้งหา โดยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม อันมีในแต่จาติปังก่อนหนหลังและในอเนกจา ติดังอันก็ดี ได้ขึ้นตีต่ำได้ยำตีสูงฟุ้งตีพันนานามานิโสดก็หากจะเป็นโตสกรรมอานมัวดำกรรมเศร้าเข้าในเขตปมาทา บาดนี้นะ ข้าเจ้าทั้งหลายมีอาคิเปลวไฟอันลุ่งเรื่องไหลใส สะอาดตั้งมาทุบุภาลา จา อเมสปุจาสุมากะละวะตั้งหลายได้ปลายแผ่จุจอดรอถึงพระแก้วเจ้าตั้งหาขอพระแก้วเจ้าตั้งหานั้นจงมีเมตตา อาไหวนาปฏิฆาเอาแล้ว ยังเครื่องสักการะบูชาสุมากะละวะแห่งข้าพเจ้าตั้งมวลแล บ่ฮือได้เป็นป่าปะกรรมบ่ฮือได้เป็นโตสะอันใหญ่ไปขวางไขว่มากะตังแล อันทางกัมมิเท สุลินเยส่วนอันว่า
ร่มบารมีในเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ บุญแผ่ผ่านดีงามตามประสงค์ เจ้าพระคุณโปรดให้ท่านเจ้าคุณพระญาณวชิรวงศ์ มาเสริมส่งบุญยิ่งใหญ่ในพิธี ท่านเจ้าคุณพระญาณวชิรวงศ์ จิตมั่นคงสนองงานไพศาลศรี พระเดชพระคุณบุญล้ำเลิศประเสริฐดี บุญยนฤทีจิตพิสุทธิ์จักจุดเทียนชัย ก้าวขอประทานกราบอาราธนาเรียนเชิญพระอ้วนและก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ถวายเครื่องมงคลแด่พระเดชพระคุณเรียนเชิญทุกท่านลุกขึ้นยืนประนมมือ นะครับ พระเดชพระคุณในร่มบารมีของเจ้าพระคุณสมเด็จ จะอธิษฐานจิตเจิมเทียนชัย ปิดทอง และอธิษฐานจิตจุดเทียนชัยพระสงฆ์ในพิธีจะบุญใดกุศลใดบารมีใดในร่มบารมีของเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ได้ประทานให้ท่านเจ้าคุณพระญาณวชิรวงศ์